ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเมียน้อยทั้งหลายนั้นมีจิตวิทยาสูงกว่าเมียหลวง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ คนที่ต้องการจะไป โจรกรรม นะคะ เคยดูหนังฝรั่งไหมคนที่ต้องการไปโจรกรรมอะไรสักอย่างนะเขาจะต้องฝึกฝนร่างกายในการโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ เข้าไปในแบบฝึกที่จะแบบ ลอดในที่แคบๆฝึกที่จะไต่ไอ้ข้ามไอ้แสงเลเซอร์ดูหนังฝรั่งเยอะไปแล้ว ประมาณนั้นแหละ คือคนที่จะเป็นโจรกรรมทั้งหลาย แม้กระทั่งเคยดูหนังที่แบบว่า ขโมยรถไหมที่เขาขโมยรถภายใน3 นาทีอ่ะมันจะเป็นทีมเวิร์กอะที่แบบปุ๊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 บรวดเร็ว นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ จะโจรกรรมสามีคนอื่นเนี่ยเขาก็ต้องฝึกมาไง มันเป็นการฝึกใดๆในโลกนี้เป็นการฝึก นะคะ เป็นเรียกว่าทักษะทุกทักษะฝึกได้หมด ทักษะคือสิ่งที่ฝึกได้ ทีนี้ ครูไม่ได้บอกว่า สิ่งที่สามีทำการไม่ซื่อสัตย์ของเขาไม่ใช่สิ่งที่ ยอมรับได้ ยอมรับไม่ได้อยู่แล้วนะคะ คนไม่ซื่อสัตย์ยอมรับไม่ได้อยู่แล้ว แต่บางครั้งการที่เราจะ ด่าอย่างเดียว นะ เมียหลวงด่าอย่างเดียวไม่ช่วย แต่ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์ดูเนอะ เขาโจรกรรมไม่ได้ยังไง เหมือนแบบเราถูกขโมยของไปนะเราก็ต้องมานั่งหรือว่าเราล็อกไม่ดี หรือว่าระบบ เราต้องติดกล้องวงจรปิด เราต้องมีการป้องกัน หรือว่าเราต้องทำอะไร เพื่อที่จะให้มันเกิดความมั่นคงปลอดภัยขึ้นหรือไม่ หรือบางทีเนี่ยเราต้องเรียนรู้ด้วยซ้ำไปนะจากโจรนึกออกไหม เคยได้ยินไหมที่เขาบอกไหมโจรมันจะนำหน้าตำรวจอยู่1 ก้าวเสมอ โจรได้รับการฝึกฝน คล่องตัวว่องไวนะคะ มีเคสหนึ่งอันนี้เคสที่เข้ามาปรึกษานานแล้วนะ เรียกว่าภรรยาเนี่ยจับได้ว่าลูกจ้างในร้านเนี่ยแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ กับเรียกว่ากับสามีตัวเองก็คือเป็นเถ้าแก่เนี้ยนะสามีเถ้าแก่เธอเป็นเถ้าแก่เนี้ยแล้วก็ลูกจ้าง นะคะ ซึ่ง ตัวสามีเธอแอบซื้อของให้ แอบซื้อโน่นซื้อนี่ให้ แล้วหนึ่งในนั้นคือโทรศัพท์มือถือ iPhone 1 เครื่อง <gasps> ลูกซื้อ iPhone ให้เลยนะเพราะน้องเขาแบบว่าเรียกว่าเป็นเด็กสาวสวย นะคะผิวพรรณดีนะ มาจากจังหวัดทางเหนือนะคะ สามีกำลังหลงเลยก็ซื้อให้ สุดท้ายเธอจับได้ เธอโกรธเพราะเงินเป็นเงินเธอ ร้านเนี่ยเป็นร้านของเธอ ธุรกิจของเธอ แต่สามียักยอกเงินเธอไปซื้อของให้เมียน้อย ทีนี้เธอก็เลยยึดมือถือ ยึดทุกอย่างอะที่สามีซื้อให้แล้วก็ไล่ ออกไป จากร้านไม่ให้ทำงานที่ร้านละ ประเด็นของเรื่องพีคในพีคนะพีคในพีคคือเธอมาเล่าให้ครูฟังว่าเธอไปเปิดดู มือถือของ มือที่3โอ้โอ ปรากฏว่านางกดติดตามพวกโค้ชความรักอื้อซ่าเลย ประเภทแบบทำยังไงจับผู้ชายให้อยู่หมัด ทำยังไงจะปราบผู้ชายคืออย่างนี้ วิธีหยุดผู้ชายเจ้าชู้วิธีปราบผู้ชายเจ้าชู้วิธีทำให้ปราบอยู่หมัดนะคะ คือครูเคยบอกกับผู้หญิงหลายๆคนผู้หญิงดีๆย้ำผู้หญิงดีๆว่าอย่าผู้ชายเจ้าชู้มาทำพัน เพราะว่าผู้ชายเจ้าชู้ปราบไม่ได้ นะคะแต่ทำไมผู้หญิงพวกนั้น เขาถึงอยากได้ผู้ชายเจ้าชู้เพราะอะไร มันอยู่คนละสถานการณ์ เขาจะมาสูบไงเขาไม่ได้จะมาแต่ง งงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกสายสูบสายหลอกปอกลอกป๋าโอนเร็วเปหนักเปอะไรเงี้ยพวกนี้เขาจะเลือกผู้ชายเจ้าชู้สิผู้ชายมีเมียแล้วเจ้าชู้เอาของให้บางทีเผลอๆให้ปิดปากด้วย ให้เป็นค่าปิดปากไม่ให้เมียรู้ เขามาคนละเจตนานึกออกไหมแต่ตัวภรรยาเนี่ย เราไม่ได้คิดจะหลอกสามีไง ถูกป่ะเรา ลงหลักปักฐานกับเขาทีนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้พัฒนาทักษะในการทำให้เขาหลงรัก มันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีภรรยาจะไปเทคคอร์สพวกนั้นได้ไหมมันไม่ใช่เราอ่ะเพราะว่าภรรยาหลวงส่วนใหญ่จะมีความจริงใจจะไม่แบบว่าชมเรื่อยเปื่อยจะไม่แบบว่านะ เขาเรียกอะไรนะเสแสร้งเราจะเสแสร้งไม่เป็น แต่ถึงเสแสร้งไม่เป็นเป็นหรือไม่เป็นจริงๆการชมเป็นการเสแสร้งหรือไม่ ถ้าชมสิ่งที่เป็นเรื่องจริงไม่ ถ้าหาข้อดีมาชมไม่ แต่ถ้าเกิดว่า เมคขึ้นมาเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เราไปชมเขาอย่างนั้นเรียกยกยอปอปั้นชมกับยกยอปอปั้นไม่เหมือนกัน ที่เมียน้อยสามารถเจาะเข้ามาได้ที่เขามาโจรกรรมของเราไปได้เพราะว่าเราพลาดอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ผู้ชาย ทั้งโลกไม่ใช่ผู้ชายเฉพาะบ้านเรานะทั้งโลกต้องการ เราไม่ค่อยรู้เพราะเราไม่ได้ไปเทคคอร์สหลักสูตรว่าจับผู้ชายเพราะว่าเมียหลวงไม่ใช่สายจับผู้ชายเราไม่ใช่สายจับผู้ชายเราใช้ความจริงใจความรักความห่วงใยความบริสุทธิ์ใจนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เรานั้น ไม่สามารถที่จะ คือให้เรามีช่องโหว่ไง พอเราไม่ชมคนอื่นชมไง นึกภาพออกยังคะคือ มันเหมือนกับ สมมุตินะอันนี้สมมุติแล้วครูต้องการว่าสมมุติจะให้เห็นภาพชัดสมมุติมีเด็กคนหนึ่งเขาเรียนบัลเล่ต์แล้วใส่ชุดทูๆบางๆแล้วแม่ไม่ให้กินเค้ก แม่บอกเดี๋ยวพุงออกเดี๋ยวยืดเดี๋ยวอ้วนแม่ไม่ให้ลูกกินเค้ก แต่ข้างบ้านเอาเค้กมาให้กิน คนอื่นมาเอาเค้กมาให้กิน เด็กก็จะไปกินเค้กของคนอื่น อารมณ์นั้นเลย ในเมื่อ ภรรยาไม่ชม เมียน้อยชม เมียน้อยเข้าถูกจุด นะคะ ผู้ชายทั้งโลก ครูไม่ได้พูดประชด ไม่ได้พูดเสียดสี ไม่ได้พูดให้แบบไอ้นี่ขำๆนะ ผู้ชายทั้งโลก บ้ายอ ดูปากรัชชานะคะ บ้ายอ จริงๆ ผู้ชายชอบให้ชมค่ะ มา ผู้ชายชอบการยอมรับมากๆ ชอบให้คนมายอมรับ ชอบให้คนมานับถือ ชอบแบบนึกถึงหนังเรื่องนี้ป่ะ Lion King อ่ะแบบอุ้มไปชูบนผาแบบต้องการให้คนมาสู่ฮก นี่คือลักษณะของผู้ชาย ผู้หญิง เวลาเข้าสังคมผู้หญิงต้องการอะไรรู้ไหมต้องการเป็นส่วนหนึ่ง ต้องการเข้าพวกกับเขา อยากมีเพื่อน อยากมีพวก อยากมีแก๊ง มีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เข้าไปแจมไปเอาสังคมจุกจิกจุกจิกนั่นคือผู้หญิง ผู้ชายเวลาอยู่ในสังคมต้องการเป็นผู้นำ นะคะ ต้องการคำชมมากๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกัน ภรรยาที่สามียังไม่ได้นอกใจหรืออาจจะยังจับไม่ได้นะหรือยังไม่ได้นอกใจแล้วตัวเองมาพิจารณาตัวเองฟังดูคลิปครูแต่ละคลิปทำมาเพื่อให้ครอบครัวอบอุ่น อย่ามาเข้าใจเขาผิดนะพวกผู้ชายชอบมาหาว่าครูเนี่ยยุแย่ให้อะไรนะ ยุให้ครอบครัวเขาแตกแยกยุให้เขาเลิกกันอ้าวก็คุณนอกใจอ่ะคุณไม่นอกใจภรรยาคุณไม่ติดต่อครูมาหรอกนะมาหาว่าครูยุให้ฟ้องไม่ได้ไม่ได้ คุณต้องทำตัวดีๆอย่างที่ครูย้ำทุกครั้ง คุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่คุณได้ผู้หญิงที่ดีผู้หญิงที่จองเวลาครูมาเป็นผู้หญิงดีทุกคน เขารักคุณมากที่สุด ในชีวิตนี้คุณจะหาคนที่รักคุณได้อย่างภรรยาคุณเนี่ยยากมากบอกเลยคุณต้องรักษาไว้ให้ดี อ่ะแต่ส่วนภรรยาก็ต้องรู้ด้วยนะว่าวิธี เติมความรัก ชม ต้องฝึกชมค่ะแต่ครูคะแต่หนูไม่ใช่คนสตรอเบอรี่นะคะหนูไม่ใช่คนเสแสร้งก็อย่าชมสิ่งที่มันเสแสร้งสิคะชมที่มันเป็นเรื่องจริงสิคะ อย่างสมมติสามีคุณหัวล้านเนี่ยคุณชมอุ้ยผมหนาดกดำจังเลยมันก็ไม่ใช่ป่ะ นะคะ ชมในสิ่งที่เขาทำสำเร็จ ชมที่ว่าเขาเป็นพ่อที่ดีนะ เขารับผิดชอบครอบครัวดีนะ เขาทำงานเก่งนะ เขาก้าวหน้านะเนี่ยโหแบบคือชม จาก ใจจริงการชมที่ดีต้องชมจากใจจริงอย่าชมแบบเสแสร้งไม่ได้ สามีเราไม่ได้โง่ ทุกคนไม่ได้โง่ อ๋อโง่ถ้าคนอื่นชมไปโดนเขาปอกลอกไปเปย์คนนู้นคนนี้นะไปหลง อะไรพวกนี้อันนั้นโง่แต่ว่า การชมเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะเราต้องชมจากใจจริง แล้วก็ อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาตัวเล็ก นอกจากเขาจะชอบชมแล้วเขาจะรู้สึกว่า อยากถูกพึ่งพา แต่ผู้หญิง จะ อยากช่วยเหลือ ไม่เหมือนกันนะ อยากถูกพึ่งพานี่คือเหตุผลที่ทำไมบางคนบอกว่า ผู้ชายเอาเงินไปเปย์กิ๊กเปย์เมียน้อยเปย์มือที่สามไปช่วยเหลือเขาเพราะว่าเขามีความรู้สึกลึกๆข้างในของผู้ชายอยากถูกพึ่งพา อยากปกป้องผู้หญิงอยากรู้สึกว่าตัวเองสำคัญกว่ามีพลังกว่าแข็งแรงกว่าเป็นซูเปอร์แมนนึกภาพออกไหมเหมือนเอากางเกงสีแดงเกงในสีแดงมาใส่ข้างนอกแล้วมีเอาผ้านวมมาคลุมไว้แบบเหมือนซูเปอร์แมนไม่ได้พูดเล่นผู้ชายหลายคนรู้สึกว่าเวลาเมียน้อยชอบมาขอความช่วยเหลือไง หนูเดือดร้อน หนูกำลังลำบากหนูถูกรังแกหนูถูกสามีทำร้ายมาเป็นพล็อตมันจะมาเป็นแบบเพราะว่าอย่างที่บอกไงคะว่ามิจฉาชีพจะนำหน้าตำรวจ1ก้าว นะคะดังนั้นเมียน้อยจะนำหน้าเมียหลวงค่ะจริงๆเรื่องความดีไม่ต้องพูดถึงผิดศีลข้อ3ไม่มีอยู่แล้วค่ะนำหน้าในที่นี้หมายถึงจิตวิทยาค่ะ เขารู้ค่ะ ว่าต้องทำอย่างนี้ ผู้ชายบ้ายอก็จะเอ้ยเหมือนเด็ก3ขวบเขาชมฉันด้วยเก่งเก่งเอาดาวไปแปะแปะแปะอย่างนั้นอ่ะ นะคะเขาจะชมและเขาจะทำตัวเหมือนแบบว่าเขาจะเปิดเวทีให้สามีคุณดูเป็นฮีโร่ ไปช่วยเหลือเขาเขาหนูเดือดร้อนมาผู้ชายชอบที่จะอยากถูก พึ่งพา นะคะ ดังนั้นผู้ชายแบบนี้ไม่ชอบเมียเก่งไม่ชอบภรรยาที่เก่งกว่าเขาค่ะเพราะว่าไม่ต้องการพึ่งเขา ผู้หญิงบางคนอยู่เป็น ครูเคยเจอคนหนึ่งน่ารักมากอะคนอันนี้เป็นลูกศิษย์เขาบอกว่าที่จริงอะหนูเปลี่ยนหลอดไฟเป็นค่ะครู แต่หนูจะให้สามีหนูเปลี่ยน เขาจะภูมิใจมากแต่มีอยู่วันหนึ่งขำขำมาก มีอยู่วันหนึ่ง สามีเขาแบบกลับมาช้าแล้วเหมือนแบบว่าฟ้ามันก็มืดแล้ว ดันลูกไปเปลี่ยนก่อนลูกชายไปเปลี่ยนก่อนพ่อกลับมาแบบรีบกลับมาจะเปลี่ยนหลอดไฟพอรู้ว่าลูกเปลี่ยนก่อนพ่อทำท่าแบบเหมือนแบบผิดหวัง ตัวเองไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนหลอดไฟลูกเป็นคนเปลี่ยนแบบเนี้ย ผู้ชายชอบที่จะทำตัวเป็นฮีโร่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราต้องพึ่งพาสามีมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าต้องให้เขาทำต้องให้เขาทำต้องให้รู้สึกแบบเขาเป็นคนช่วยเหลือและที่สำคัญต้องชมเขาด้วยหลังจากที่เขาเป็นฮีโร่โอ้โห ป๊านี่เก่งเนาะ เปลี่ยนหลอดไฟได้ด้วย เนี่ยถ้าไม่ได้ป๊าเนี่ยนะเราจะชีวิตบ้านเราจะต้องมืดมิดชีวิตมันจะต้องมืดเหมือนเวอร์เอาเป็นว่าชมในความสามารถของเขาชมในสิ่งที่เขาช่วยเหลือ ชมแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยนะอาจจะพูดกับลูกและอีกอย่างหนึ่งเป็นการสอนลูกให้รู้จักกตัญญูกตเวทีด้วยสอนลูกว่า เนี่ยป๊าเขานะ เหนื่อยนะไปทำงานนอกบ้านเนี่ย ถึงเขาจะไม่ได้แบกหามถึงจะไม่ได้เป็นกรรมกรอะไรก็จริงนะแต่ลูกรู้ไหมว่าป๊าจะต้องเจอความกดดันแค่ไหนทำงานเนี่ยนะเป็นระดับบริหารเขาต้องทำให้บริษัทมีกำไรให้ได้มากที่สุดนะแล้วภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยป๊าจะต้องเหนื่อยและทำงานหนักมากกว่าเดิม2เท่า3เท่าเนี่ยดูซิเดินทางไปต่างประเทศไปพบลูกค้าที่โน่นที่เนี่ยป๊าเหนื่อยทุกวันเนี่ยก็เพราะเพื่อพวกเราโอ้โหแบบ คือนะ แล้วพูดจากใจจริงด้วยนะ ไม่ใช่ท่องบทมานะคือให้เรารู้สึกจริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะ เขาจะหายเหนื่อยเลย แค่เขารู้ว่าเราเข้าใจว่าเขาเหนื่อยเขาจะหายเหนื่อยเลย ชมบ่อยๆนะคะเขาทำดีก็ ให้เรียกว่าให้คะแนนนะคะแล้วก็ เนี่ย แค่นี้เองศึกษาเดี๋ยวครูจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะจิตวิทยาชีวิตคู่ครูจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเพื่อที่จะ หวังว่าจะช่วยกันปกป้องสถาบันครอบครัวโดยเฉพาะพักหลังๆเนี่ยสถาบันครอบครัวมีความเปราะบางมากๆที่ครูมาทำเยอะขึ้นเนี่ยเนื่องจากอย่างที่บอกว่า หลังโควิด -19 มาเศรษฐกิจไม่ดีเริ่มมีปัญหาเรื่องปากท้องเริ่มมีการ ทะเลาะเบาะแว้งค่อนข้างเปราะบางดังนั้น ครูจะพยายามทำคลิปออกมาเพื่อสร้างประโยชน์เพื่อให้ คู่ชีวิตนั้นสามารถอยู่ได้ด้วยกันอย่าง ร่มเย็นผาสุกนะคะ ถ้าใครที่ต้องการจะปรึกษาครูนะจองเวลามาจะเปิดไพ่จะสะกดจิตเลิกรักคนที่ไม่คู่ควรกับความรักของเราคนที่ไม่ซื่อสัตย์หรือจะขอคำปรึกษาในด้านอื่นๆแอดไลน์มานะคะแอดไลน์จองเวลามาได้ที่ 089 7 4 5 6 1 1 1 นะคะ